อย่าให้กล้องตดหลุดมือได้
ตดหลุดมือ
<laughs> พี่น้องเอ้ย
อย่าให้ก้อนตดหลุดมือ มันก็สิบ่ตดติ
มันหนทางบ่ดีนะหั่นน่ะ ในห้องน่ะ บักหำพากูจะเหลือกดินทรายยังวะ กูด่ามันไปนำทาง เอาลูกบักหำ ลูกบักหำมึงเนี่ยแหละ
โอ้ย ทาง โอ้ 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 โอ้
สบายดีพี่น้อง อีกรอบเด้อพี่น้อง
โอ้ โอ้
ทางเป็นหลุม ทางอัน มันห้อมพี่น้องเอ้ย จักเราอยู่เฮือนหรือบ่
สบายดีเด้อพี่น้อง เราสิบ่อยู่บ่ เราต่ำหูคือว่า
หลังจากที่มาแต่ กะสิไล่คลิปลงบ่ทัน บ่ท่วงบ่ทันเวลา ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิไปสิมามันบ่แม่นใกล้ได้
พี่น้องเอ้ย เราจะโง่น้องปลา
เบิ่งดูเฮ้ย มันทางนะมึงเบิ่ง
เออ เออ เออ
ก็นี่แหละมันยังแตนกันคือมา
เออ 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 ปะคือพากันบือบืนแท้ๆ นะ
ว่าอยากไปเนาะ
เอา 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 หมอนี่ <laughs> ว่าเฮาสิพากล้องตีลังกา ปะโตสิพาเฮาตีลังกา
อยากให้เนาะ มึงดูหลอมมันน่ะเดี๋ยวนะ
อืม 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 อืม
เขาจะว่าพี่บ้ามาซ้ายน่ะ โจกกล้องยกยังมาเลยพี่บ้า
อืม อืม อืม
โอ้ โอ้
เอา เอา เอา
เฮ็ดบุญเฮ็ดยากพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบาปนะเขาเรียกบาปแหละ
ทำทีเดียวก็บาปเลย ทำบุญนี่ยากที่สุด
สาธุเด้อแม่ป้า เอา
เอา
เอายินดีพี่น้องเอ้ย อยู่ไสเฮาก็บุกน้ำลุยไฟไปได้พี่น้อง ขอแค่สั่งมาเนาะ
อยู่ไสก็ไปได้
ไปได้ เอาบ่ตีพี่น้องเอ้ย ไฟไหม้กับสิ่งรถกูเอาอัน
อืม อืม มันใจแข็งแรงอย่างนี้นะเว้ย
มันแรงก็ไปยังสิ่งรถกูน่ะบ่ มาไหลด้วย เพราะอะไรล่ะแห้ง น้องเว้ย ทำไมอยู่ส่งอยู่หรือมารีรอนี่
กันมาหลายเขาก็จะถิ่มกล้องแหลนแล้ว เอาตัวรอดเป็นยอดดีเลยแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้พี่น้องเอ้ย
เฮาก็ได้
เอาเจ๊ดำมาเป็นหมู่พี่น้อง มาหาได้ดองอีกละ ได้ให้พ่อไปหาหญ้า
อืม อืม โอ้ แม่ใหญ่เอ้ย อยู่อย่าได้เฮ้ย
มันเข้าในใจวะ เข้าบ่ได้จังไดวะ อู้ อ้าว อยู่บ่ ห่วย มาแหย่แมงซ่าง เห็นแมงซ่างหลาย
ไม่ใช่กูแมงซ่างนะ
เห็นแมงซ่างหลายก็มาแหย่แมงซ่าง ลาวสิงึดแล้วเนาะในดอง บ่แม่นนะ สิว่าแล้ว
ก็สิมีค่ากันอยู่ได้เฮ้ย
พอดีแล้ว <coughs> มาฮอดแล้วพี่น้อง ไกลเติบเนาะ จากบ้านเฮามา มาทางแว่นี่ 10 กว่ากิโลพู้นแหละเนาะ แต่บ้านนาโมงมาพี้พี่น้อง
โอ้ย อย่าไปแนวนี้ก็ได้เด้
อันน่ะเถียงบ่อนครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ย่านบ่พ้อก็สิตายในดอง
คนหูกแล้วก็แล้ว คนหูกแล้ว หูกแล้ว แล้วก็มาสืบอีกเด้
อ่ะ กระสอบยังอันนั้นน่ะ สอบยังน่ะ เออ สอบข้าว บ่มีเหล้า ไม่ได้บ่อนนอนอันผู้บ่าวนะเฮ้ย ตูบนะ อยู่กับหลานกับนายเฒ่านี่แหละพี่น้องเอ้ย นายดองยังอยู่นะฮะ
มาถึงนี่ บ่ อันนี้บ่ บักไก่มาเอาแมวนะ บักไก่มาอุ้มแมวนะนี่บ่
เออ เอาแมวนี่เมือบ่
บ่
แมวน้อยสองโต
ออกมาก็พ่อกับแม่ว่านั่นน่ะ
โอ้ กอไผ่ครับพี่น้อง นี่แหละที่สิเฮามากลางคืนน่ะเนาะ อันนี้ได้มากลางเว็นพี่น้อง บุญฮอดเนี่ยถึงได้มากลางเว็น สาธุบุญเด้อ แม่ป้า
พอบักไก่มาแหย่มันไปแหย่นะไส
เด้ ต้นยังสูงนี่ นี่ ใกล้ๆ นี่ เออ ไล่อุ้มหลานชายมันหายสักตายแล้ว มันบ่ให้กูอุ้ม เออ ดำ เราไปหาขู่หาสวิงหาอิหยังนะดำ เราเฮาสิมาแหย่แมงซ่างอีหลีนะ ได้ละถ้วยละได้นี่ละ
ได้บ่ผู้ละถ้วย
ได้ผู้ละถ้วยนะบ่ได้ สองคนจังถ้วย
โอ้ย เขาเยื้องอยู่คือมือปรากฏว่า
เออ
เจ้าบ่มาเยื้องข่อยพะเยื้อง
ให้มันเซาลมจังสิมาอีก
เออ
แม่ย่าเฒ่ากับย่าหนุ่ม แต่ว่าย่าเฒ่าเพิ่นบ่ได้ไปทางใดพี่น้อง บ่ได้ไปบ่ได้มาทางใด ตาก็บ่เห็นหุง
สิไปทางใด
ตาก็บ่เห็นหุง หูก็บ่ค่อยดี มีแต่ย่าผู้นี้แหละ มา มา ย่า นายดองมาพี้ซะก่อน มาหับข่าวดีซะก่อน จังสิไปแหย่แมงซ่างนะ <laughs> เอายับไปเฮ้ย
มันลงสิลมๆ นี่ก็ได้ มันสิพาพาไปให้ลงโอ้ย
เออ
เฮาแหย่มันก็ม่วง มันบ่เห็นลง
มันบ่หลาย อันนี้ก็มันหลาย
เออ เออ
เออ อัน บ่มีผู้พามาใส่พ่อบ่ไก่พามาก็ ลัดงัวลัดยังอยู่แถวสวนน่ะงัวเข้าสวนมากระโพดก็เลยสวนนั่นเอื้อยพามา ไปนำกูแหน่กูสิไปผู้เดียวกูก็ย้านห้องทางไปเปลี่ยวซะเนาะ
ยังเด็ก
โอ้บ่เคยมา
บ่กินน้ำสั่งบ่พอกินน้ำพุ้น
อ่ะ นี่ เอาดอง ผู้ใหญ่ใจดีทั้งเมืองนอก
ขอบใจหลายๆเด้อ แล้วเมื่อนั้นก็ไปแย่เมื่อวานเขาก็ไปแย่เขาก็ขัวไว้
ผู้ใหญ่ใจดีทั้งเมืองนอกฝากมาให้ ย่าไก่ทองซั่น500 บาท ขอให้ร่ำให้รวยมิ
อ๋อให้ร่ำให้รวยแล้วให้อยู่ดีมีแฮง
ป้าเอ้ย
เฮ้ยเควนตักเตนเฮ้ยนั่น
สาธุ
แต่ใช้เดี๋ยวนี้มัน
ไป
นั่น
แปดปีเมื่อคืนนี่แหละ
หลายอยู่บ่
จังแน่เลยนะกระถังบ่ทันได้เบิด
ขายบ่เฮ้ยตักแตนน่ะ เท่าไรแล้วน่ะ ฮะ เท่าไร ฮะ
ขายอยู่
จังแล้วเดี๋ยวเห็นแต่ต้นมันไต่คือ
มันก็ตาดีแต่เฮ้ย
อันนี้แหละค่ะว่าตาหากิน
เงียงมาเงียงเงียงมาบ่กินน่ะบ่
ให้สิกินมันเอ้ยกลัวเมื่อไรก็กลัวอันนั้น
ไปเลย ไปมาเห็นชื่อน้ำมันมันก็ขาย
มีแต่คอยเอาข้าวอันตรายแล้วคอยเอาข้าวให้มัน
โอ้
เอาขวดเอามาไว้
ไปเยี่ยงมาคืนนี่นี่นะ
โอ้ยเพราะว่าชุบเพราะว่าเมื่อ
ถ้ามันตลาดแล้วคอยเอาข้าว
กินฮอดบันโมง
ตลาด
ไผ
เขาจะมาเนี่ย
เออตัวใหญ่เลยเฮ้ย
ตั้งแต่ไล่บ่
โอ้
ส่งถึงมือเลยเด้อคุณป้าฮอดถึงแล้ว
นี่
บ่มีผัวเนาะพี่น้องอยู่กับ บ่ในดองในดองแม่ใหญ่นี่แม่เจ้าบ่
เนี่ย
ย่าแม่ของแม่แม่ของผัว อันแม่เจ้าน่ะตายแล้วได้เนาะคือยัง
ฮะ
แม่เจ้ายังบ่
ว้าวแม่พี่นางช่วงขนาด
ว้าว
<laughs> ฮิว
แม่เฮากับแม่บนแม่บักลังอยู่น่ะเด้
โอ้แม่เฒ่าอ้วนๆน่ะบ่
เออ
โอ้ยอยู่นำน้องสาวเจ้า อันนี้น่ะแม่ของผัว
แม่
อายุเท่าไรแล้วแม่ใหญ่ บ่จักซ้ำ
ของเพิ่นบ่มีอันใบอันนั้นดิ
และอัน
อ๋อ
มันบ่มีไผแล้วเขาก็เอาเพิ่นแล้วเขาก็มาอยู่นำเพิ่น
โดย
แต่มาอยู่ก็บ่มันบ่เนื้อลูกชายไปก่อนแม่ก็ยังว่า
แต่ว่าอันแม่เฒ่าแม่งอันผู้ เขา
ลูกชายไปก่อนแม่ซะ
อันนั้น เขาอี บอกทองไผ่เอิ้นแม่เฒ่าแม่เฒ่าเราว่าเขาไล่บ่ค่อย ใกล้จะค่อยร้อยแล้วเราว่างั้น
เจ้าก้าวว่าฮอดบ่สารไหวนะแม่เฒ่า
จักแล้วเฮ้ยยังว่า
ลูกก็ยัง60
น่ะฮอดเนาะดองเนาะ
เครื่องมันก็ยัง6 ปี60เต็มๆแล้วเพิ่นเครื่องมันก็ได้
พี่น้อง อุ้ยเฮ้ยเท่าได้เฮ้ยตักแตนนี่สิซื้อซอยนี่ เอ้าก็สิซื้อให้นี่นะที่จริงนั่งยังอยู่แล้วเมื่อคืนนี่ก็ได้บักลายเนาะฮะ
จักน้ำเฮ้ย
เบิ่งเนาะฮะดอง ก็สิซื้อให้ยังวะ
40 บาทจบ
40 บาทว่าซั่น ของแนวเจ้าของอันที่มาเยี่ยงน่ะกันถามว่าอยากบอกก็อยากอยู่ลางเทื่อก็ซื้อกินอันมาน่ะอยากมาถ่ายคลิป <coughs> ซื้อกินน่ะเบิดหลายร้อยเติบได้
แก่นี่ได้
โดย อุ้ย ติดมือเจ้าพี่เด้
เนาะ
พี่ อ้าว จ่องมือลาวพี่ พี่น้อง 40 บาทว่าซั่น เฮ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ นะเฮ้ย บ่ได้มีตัวน้อยอัน บ่ได้มีตัวน้อยคือของเฮาเด้
บ่ ตัวน้อยบ่ได้เก็บบ่ ตัวน้อยบ่ได้เก็บบ่
บาง
เออ เห็นเขามา เห็นเขาเยี่ยงคือมีแต่ตัว
มันเด็ดวางเข้าไป รับจ้าง เห็นอยู่ตัวน้อยหัวว่าท่านเก็บอะ โอ้
เอ้ย
ก็เยี่ยงเมื่อนะ เมื่อคืนนี่พอบักไก่แฮงก็ตัวใหญ่บ่ได้หลายปานใดดอกเมื่อคืน เออ มีแต่ตัวน้อย
<coughs> ผู้อยู่ใกล้น่ะไปคู่มื้อบ่
บ่แล้ว มันก็คันมีหมู่ก็ว่า
อันน่ะสิเป็น
ไปหมู่มันเป็นดง
หลานบ่พี่น้อง
แล้ว
หลานนี่แหละเนาะ เพิ่นบ่มีลูกมีเมียพี่น้อง มาอยู่นำ
บ่ได้ปีนี้บ่อยากนาได้
เดี๋ยวสิชวนเจ๊ดำไปแหย่แมงสร้างก่อนพี่น้อง ได้มาเลย นี่บ่ดัง มาแล้วก็สิไปแหย่แมงสร้างเลยกระเทินเลย เออ
ไปแหย่กูนะ
เทไว้ให้มันสิบ่อันน่ะบ่ มันสิบ่กัดทางยางบ่ แหย่บ่เฮิงดอก
เฮิงเฮิงยังไป
มันไปแหย่เมื่อวานนี่นะครับ ไปแหย่แล้ว มันไปแหย่แล้วนะ มันไปแหย่แล้วล่ะครับ ไปแหย่ ไปแหย่แล้วบาดแล้วมันละตาย มันละบินลงมาแถวละตุลุ่มนั้นมันทันได้ขึ้นกกม่วงจะว่าไปแล้ว มันแตกไปแซ่ๆ เมื่อวานนี่นะ เขาบอกจ้อยแหย่แล้วก็ทันได้ขึ้นไงดิ
ไป
นะฮะ แล้วไปขึ้น ขึ้นไปแหย่วะ
ต้นสูงๆ นี่บ่
โอ้ นี่ของป่า
ขอบป่า
ใกล้มันก่อนอันนี้
กระเทินแหละพี่น้อง มาแล้วก็สิพากันไปแหย่แมงสร้างมัน เจ้าน่ะแหย่ขายอยู่บ่
โอ้ แล้วเขามาขายเมื่อวาน
กล้วยแล้วเฮ้ย
เมื่อเห็นมันอันนั้นละให้มันหักซะ เล็กน้อยทางให้ก็บ่เอา ให้ได้ก็บ่เอา
ให้มันเซาลมสิมาเยี่ยงใหม่ตั๊กแตนก็ได้ นี่เด้ ป่าซุมเฮาเยี่ยงนะพี่น้อง เยี่ยงตั๊กแตนป่าพุ่นแหละ
มันหนีแล้ว
เออ หนีแล้ว ต้นแตะแล้ววะนี่ แม่น แม่นเบิดทีบนี่นานี่นะ เออ อ้อมหัวนะแม่นบ่นี่ ป๊า โพ ป๊า โพ ป๊า โอ้ พี่น้องเอ้ย โพ บ่แม่นน้อยๆ เออ บักไก่ใหญ่ได้เสียให้มันมาเฮ็ด <laughs> อ้าว มันไปไสเบิดบ่
ไปแล้วมันแก่
มันแก่เบิดละเฮ้ย หมู่เฮากินน่ะขั่วฮ้อนน่ะกินกับข้าวเหนียวเลยได้ บ่ได้จ้ำแจ่วได้
เออ ผักกระโดนห่อ
โดย
อันนี้เด้นี่
เออ นี่เด้ ดำดำ ป๊าดทิ พี่น้องเบิ่งแน่ พี่น้องเห็นนำอยู่บ่บาดนี้ พี่น้องบ่เห็นนำดอก แดนทางนี้นี่ แดนทางนี้ก็ฮั้วนี่บ่
เออ ฮั้วลงมาเถียงเขา เถียงเขา
เออ นี่ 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 เฮ้ย กลางคืนน่ะ สุกูเยี่ยงเบิ่งน่ะ กำห่ำอยู่ต้นนี่นะ อันนี้มันก็ลงอยู่เด้ หมากบิน โอ้ย ผู้อยู่อัน พ่อบักแทนน่ะก็อยาก กับแม่บักแทนน่ะ บัดนี้เอื้อยผู้อยู่ศรีสะเกษน่ะก็อยาก ว่าซั่น แย่มาให้ใส่ตู้เย็นมาให้กินเด้อว่ะ จะว่าพ่อบักไก่เอาเมือก็อีดำแย่ใส่ตู้เย็นไว้ เขาสิมาอัน ขั่วใส่ตู้เย็นไว้ เขาสิมามื้อลำเรื่องนี่เด้ วันที่ 29 นี่ 29 เดือนพุ้นใด บ่แม่น 29 มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
นี่มันมีแล้วนี่ มันอันนั้นแล้วนี่ บ่มีใบมันแล้วนี่
โอ้ย บ่มีใบแล้วเฮ้ย หักยังอยู่
เขาเอาสิโทรหาจอยบัดนั้นน่ะบัดนี้ว่ะ บัดมันหนี้จะป๊าด พอจอยว่ามันหนี้บ่ละว่ะ
มันใบอันนั้นมันอันนั้น
เออ มันใบเก้แล้ว
เออ
คือว่าแล้ว
งามอีหลี บ่ได้มีขี้ไม้คือของเฮานะเฮ้ย
แล้วมันมีที่มีสั่งผู
เออ เอานั่น ตาดองน่ะเพิ่นมีมนต์มันจอดขาบ่ โอ้ โอ้ย ลูกบ่ได้เฮียนนำจักคนว่าซั่น เพิ่นมีมนต์จอดแข้งจอดขา ขาหักนะพี่น้อง มันฮอดบ่ลงเนาะ เออ มันบ่ลง เบิ่งเด้อพี่น้อง มันจับโตดโปดอยู่นี่ เบิ่งสิหูดเอาซะ เป็นได้คือบ่ลงแท้ ห้วย โอ้ <laughs> เพิ่นนายดองนะขับรถบ่เป็น มีแต่ย่างลัดเอาเนาะพี่น้อง ลัดเมือบ้านห้วยปัง เจ้าย่างลัดเมือทางใดเนาะห้วยปังน่ะ เออย่างลัดเด้อพี่น้อง ลัดเมือพุ้น เออ พี่เด้ พี่ง่า พี่ง่า พี่
มันก็คงแบบในบ้าน
แต่
ผมแล้วแต่ผู้มักคือว่า
กินดอกมันก็ยังกิน
แล้วผู้มักก็คมผู้มักก็บ่ได้คมมาได้นะ
โอ้ยเฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้กินเด้อผักกะเดาน่ะเด้อ
โอ้
มันกินใบแก่มันน่ะ คอยนะแย่2 บาทนะลอยแค้นขมกหมกแล้วได้ พัดแต่ว่าฉีดวัคซีนมานะ
เกณฑ์เฮา
ทิมอื้อแล้วได้ข่อย
ข้างหนึ่งมันสองเข็มผูก
แม่นอีหลีคำชักวัคซีนแล้วมันจากร้อย
ข้างหนึ่งนั่นเข็มหนึ่งพอดีเป็นสาม
บ่ซัก
สองเข็มนั่นแหละนี่บ่ได้ฮอดสามนะ
เออโอ้ยข่อยน่ะครบยังวะ
บ่ไป
<laughs>
ตายก็ตายเพราะไงว่า
เออ
ไปหัวหามดอกเราไปมาแล้วมันบ่เห็นหุ่งแล้วว่า
<laughs>
นั่นได้หก
นี่ก็จักได้เกิด
บ่ได้ได้ของไหนนี่ คือสิแม่นมันบ่อยากถ่วนฮะว่ะ
อืม
มันน้อย
เออ
ได้ลูกช่องโตตายตัวหนึ่ง
เอาลงเอาลงดูมันถงนะเอาลงดูสวิงนะเออ
ตายตัวหนึ่งยังตัวหนึ่งเดียวนี่นะ
ปื้ยเต็มต้นพี่น้อง
จังหวะนั้นอยู่เทิงมันจะพอบักไก่จะว่า
หูเห็นบ่พี่น้องมีแต่แมงสร้างอันนั้นนะ
บ่ได้เห็นมาไอ้ยังมันมีแต่ไม่กี่ให้มันว่าบอก เอ๊ะแม่ว่ากูบ่ได้เข้าไปแย่
ป๊าดผู้จับอยู่แถวลุ่มผู้ก็มีผู้ อืม ลายดีรอมึง
ปานไหนกันไปแหย่นะ
ได้ลายแล้ว
ปานไหนกันไปแหย่นะอันโกกระเดาเนาะ
สวดลง สวดลง
บ่แม่นอยู่ทางเทิงมันนะ
เป็นถ้วยได้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวว่าแล้วมันได้อยู่เทิงมันนะได้อยู่เทิงยังวะ
ปานไหนกันแหย่แหย่อันนั้นกู
ปื้ยพี่น้องเอ้ย ได้บาทละถ้วย ต้นนี้ได้หลายเลยเหรอ
เจ้าอ้อนละแม่แหย่ได้
ต้นใหญ่นะสุฮามาเยี่ยงขึ้นตะมิดนะลายหักอยู่สูงเนาะ มาบัดนี้มันแก่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย มันบินไปทางใหม่ล่ะ
นี่ได้นี่
<coughs> พี่น้อง
นี่
อีหลีอีหลอปังสะอ่อนเด้ ลายกระโดกกระเดี่ย ลายผลึกพะโล ลายหมกโม่หมกแตง ต้นอีหยังวะอันนี้วะมะม่วงม่วงคัน เออ
ว่าแต่ช้อนกินอีกที่หนึ่ง
อืม
ไอ้พวกหมอคันจะเก็บ
<laughs>
ด่านแล้ว
อ้าวเฮาก็ยังว่าอีแม่จากสิไปนะคะสิไปได้ลูก
เอาไปยัง อันนี้ใบหมองใบอ่อนมันนะ
มาถาม มื้อเช้าน่ะได้ติอีแม่โอ้ยลูกเอ้ยกินก็ยังบ่ได้เบิด
อืม
โอ้ย
บ่ได้เมื่อดอกพี่น้องมื้อนี้นะม่วนแฮง ให้แม่นอยู่ใกล้นะโก้ย
เฮาว่า เฮาสิบ่ได้มาเห็นแมงสร้างแล้วป้าเฮามาจนได้
เฮ้ยมื้อหน้ามึงคือบ่มาเยี่ยงตั้งแต่นำกูเฮ้ย ฮะ เฮานั่นเฮาปวดหัวเยี่ยงโคมนะ
โอ้ยตอนนั้นแล้วแต่ว่าบ่ไปนั่น
หักมาเห็นได้ซะ
เขาย่าแม่กันนู้นอันมนตัวชี้ห้ามเนาะคนมีแต่ลงมาดอนนี่แล้วผู้เดียวแถวผู้นี้นี่
เจดำสะอ่อนพี่น้องเอ้ย
เขาว่าไปกับไผไปกับแมวว่ะ
เพื่อเอากกนี่อัน ชุ่มต่ำอันเบิดแล้วพอดีได้ครึ่ง
อ้า นี่ อ้า
เอาลงไปพี่น้องเอ้ย